สวัสดีคนที่ไม่มีตังค์จะกินข้าวทุกคน และวันนี้ ผมคือพนักงานร้านเบอร์เกอร์สุดพิเศษ special Skibidi ดบดบซึ่งดูเหมือนว่าร้านนี้จะขายดีมากๆเลย ใช่ไหมวะ อ่าละแล้วเราจะมาทำเบอร์เกอร์กัน เอาเป็นเมนูที่สิบเอ็ดแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องกดตัว V ก่อน อ่า แบบนี้ อ่า เลือกเมนูมา เอาจาน แล้วก็เริ่มด้วยท่อนล่าง ปุ๊บ แล้วก็ใส่เป็นผัก และก็ <coughs> มะเขือเทศ มะเขือเทศแล้วก็เนื้อ เนื้อย่างต้องย่างเนื้อไว้ก่อน แล้วก็จะมีเป็น onion ก็คือมันเรียกว่าอะไรวะ หัวหอม แล้วก็มีผักกาดดอง เอ้ยไม่ใช่ผักกาดดิ แตงกวาดอง เดี๋ยวนะ อย่านะพี่ เอาแล้วหมดวันพอดีฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำไปแล้วกัน แล้วก็ใส่เป็นออม onion กับ pickle แล้วก็จบฮะ เดี๋ยวทำให้ก่อนจานที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาทำน้ำนะฮะ เพราะว่าการใส่น้ำกับเฟรนช์ฟรายเข้าไปเนี่ย มันจะได้เงินมากขึ้น นี่ทำน้ำมาก่อน อึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไปย่างเฟรนช์ฟรายไว้ด้วยก็ได้นะฮะ แล้วเฟรนช์ฟรายอยู่ไหน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันต้องมีเฟรนช์ฟรายดิ อ๋อนี่ไง โอเคฮะ ตอนนี้ร้านเปิดแล้ว ก็มีคนเร่งเวลานะฮะ เดี๋ยวรออันนี้ให้มันได้ที่ก่อนแล้วค่อยไปนี่ โอเคได้แล้วครับ แล้วก็เอามาใส่ห่อปุ๊บ โอเค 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 เดี๋ยวเราจานมาหนึ่งจานแล้วกันนะฮะ อ่ะ ใส่ไป เดี๋ยวผมทำเป็นออเดอร์สองได้กัน เอา button bun มาก่อนฮะ แล้วก็ อุ้ย มีคนทำแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอออเดอร์ต่อไปมานะฮะ อืม ออเดอร์สามเอ้ย ออเดอร์ เอาออเดอร์สาม แล้วก็ทำการใส่มะเขือเทศ แล้วก็ย่างเนื้อไว้ อันนี้พอไหม้แล้วก็อันนี้นะฮะ เอาไปทิ้ง อืม และ ก็ ต้องใส่เป็น ชีส เอาเบคอนมาย่างไว้เลยแล้วกัน ไม่รู้ของใครฮะ เอามาก่อน แล้วก็ใส่ชีสลงไป รอเบคอนสุกครับ โอ้ยมีเฟรนช์ฟรายไว้สองอันนะฮะ เฮ้ย พี่ชาย โอเคฮะ ได้เบคอนมาแล้ว แล้วก็ทำการใส่เป็นหัวหอม แล้วก็ปิดท้ายด้วย top bun ฮะ แล้วก็ไปเสิร์ฟให้ลูกค้ากันเลย ออเดอร์ที่สามมาแล้ว ไม่ใส่ผักดอง นี่ แล้วก็ได้เงินมาฮะ สามสิบสองจุด ยี่สิบ สตางค์ หรือว่า สามสิบสอง ดอลลาร์ ยี่สิบ เซนต์ เอาละฮะผม ตอนนี้มีเป็นออเดอร์ไดทูนะฮะ แต่ว่ามีคนทำไว้แล้ว เดี๋ยวผมทำเป็นออเดอร์ที่เจ็ดแล้วกัน เริ่มจาก butter bun ใส่ ผักกาด ใส่ มะเขือเทศ เดี๋ยวเราจะย่างเนื้อแล้วก็ เบคอนรอนะฮะ ปึ๊บ โอเค ตามด้วยชีส เบคอน เดี๋ยวเอาอันนี้ ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วย top bun นี่เลย ได้มาแล้วนะฮะ เบอร์เกอร์ ไม่ใส่ผักกาด เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใส่ เออ แตงกวาดอง นี่ ได้เงินมา ยี่สิบสอง นะ ลืมเอาน้ำกับเฟรนช์ฟรายใส่ เฮ้ย มันจะไหม้แล้วปะเนี่ย ยัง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 ได้อยู่ ยังได้อยู่ โอเคฮะ สุกแล้ว ถ้าได้ยินเสียงตึ้งแปลว่าสุกแล้ว นี่ สุกเรียบร้อย เดี๋ยวเอามาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเอามาด้วย แต่ว่าไม่น่าจะทันแล้ว เฮ้ย ยังทันอยู่ เดี๋ยวเอาออเดอร์ดีกว่า ถ้าเป็นออเดอร์ตรงนี้ ใส่แค่ผักกาดกับเนื้อ แล้วก็อันนี้ ซึ่งเดี๋ยวขอแถมน้ำไว้ให้ด้วยดีกว่า เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอทอดเฟรนช์ฟรายโอ้ เดี๋ยวทอดเฟรนช์ฟรายแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมานะฮะเฟรนช์ฟรายตรงนี้ มีน้ำอันนี้ ฟึบ ได้แล้วฮะ เฟรนช์ฟราย แล้วก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวร้านอาหารจะปิดแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะส่งออเดอร์นี้ได้ ออเดอร์ที่สิบสอง เอาแค่เนื้อแล้วก็ผักกาด อุ้ยลืม ได้ยี่สิบเอ็ดบาทนะฮะ เพราะว่าเขาก็สั่งน้อย เอา butter bun ก่อนนะฮะ แล้วก็มะเขือเทศ เดี๋ยวย่างเนื้อไว้ ไม่รู้ว่าจะย่างเนื้อกับเบคอนทันหรือเปล่า อืมมีคนย่างมาให้ ไม่รู้ใครย่างไว้ ของใครก็ไม่รู้ แต่เอามาก่อน และก็ชีส ไม่นะ โอเคฮะ ชีส เบคอน แล้วก็ท็อป มาดูกันนะว่า อันนี้เราจะได้กี่ดอลลาร์ เพราะว่า น่าจะทำมันนี้ทำจะทำน้ำทันไหมวะ เฮ้ย จะทำน้ำทันไหมวะ อย่าพึ่ง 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 เฮ้ย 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 เร็ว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 เหลือเหลืออีกเหลืออีกไม่กี่วิ น่าจะทัน น่าจะทัน ส่ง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 ฮุบทัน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  โอ้ยทันพอดีฮะ ได้ยี่สิบเจ็ดดอลลาร์ แล้วก็เจ็ดสิบเซนต์